ดอบริดคืออะไรเข้าใจง่ายๆใน ห้า นาทีจ้า แอป Droprich นะคะ คือแอปช้อปปิ้งออนไลน์คล้ายๆกับแอปสีส้ม แต่สำหรับแอปสีส้มนะคะ เรามองภาพตามกันว่าเขามีทุกอย่างเลย ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบคือมีหมด ไม่ว่าจะขาตั้งกล้องอะไรเขามีหมดเลย แต่อันเนี้ยแอป Droprich เป็นแอปที่เป็นแอปของคนไทยฟังนะคะ เป็นแอปของคนไทยที่ไม่ได้รวมทุกอย่าง แต่รวมสินค้าเป็นหมวดหมู่ค่ะ หมวดหมู่ที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอ่ะใครอยากสวย อยากหล่ออยากสุขภาพดี ต้องเข้าที่แอป Droprich เท่านั้นนะคะ เพราะเขามีทุกอย่างตั้งแต่หัวจดเท้า ใครที่ผมขาดหลุดร่วงแล้วอยากผมดีนะคะ ผมแข็งแรงก็ต้องเข้าที่แอป Droprich ใครที่อยากหุ่นดีก็ต้องเข้าที่แอป Droprich ค่ะ ใครที่อยากผิวสวยสว่างออร่านะคะ ก็มีคอลลาเจนที่แอป Droprich ใครที่มีปัญหาด้านดวงตาแสบตานะคะ ก็เข้าที่แอป Droprich ดีค่ะ แล้วใครที่มีปัญหาด้านเบาหวานความดันนะคะ อยู่ในแอป Droprich ก็มีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องนี้ด้วย แล้วสำหรับเพื่อนๆนะคะ ใครที่โหลดแอป Droprich ลงในมือถือแล้ว บอกเลยว่าไม่เปลืองหน่วยความจำเครื่องแน่นอน ซึ่งแอป Droprich เนี่ยเขามีไฟเบอร์ให้ไปทดลองฟรีด้วยนะ ไฟเบอร์ตัวนี้ใครที่มีปัญหาด้านระบบขับถ่าย สอง วัน สาม วันไม่เข้าห้องน้ำนะคะ รับตัวนี้ไปเลยกินก่อนนอนสองซองตื่นเช้าขึ้นมาแทบไม่ออกแรงเลยค่ะ ไม่ต้องออกแรง โล่งสบายท้องไม่ปวดบิดค่ะ ไปกดรับได้เลยพิมพ์คำว่าชุดทดลองนะคะ แล้วออกแค่ค่าจัดส่งให้บริษัทแค่นั้นพอ ห้าสิบสี่ บาทค่ะ อันนี้คือสินค้าสัมมนาคุณที่ทาง Droprich ให้สำหรับคนที่โหลดแอปนะคะ ไปกดรับกันก่อนเลย นี้เพื่อนๆก็ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าแอป Droprich เนี่ยมีไว้ไม่เปลืองหน่วยความจำเครื่อง และยังมีสินค้าทดลองอื่นๆ ที่เราสามารถกดรับได้ด้วยนะคะ อาจจะมีต้นทุนสินค้าแค่หลักสิบเองค่ะ สามารถกดรับไปพร้อมกันได้เลย หลายๆ คนนะตอนนี้อยากทราบแล้วว่าแอป Droprich เนี่ยมีสินค้ารวบรวมในแอปเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ แบรนด์ แล้วเราจะสามารถทำกำไรกับแอป Droprich ได้ยังไง อยากทราบแล้วอยากรู้แล้วได้เลยค่ะ งั้นเราไปกันเลยค่ะว่าแอป Droprich สร้างรายได้สร้างกำไรกันยังไง เราสามารถสร้างกำไรกับแอป Droprich ได้โดยไม่จำกัด วันหนึ่งคุณอยากได้กำไร สามร้อย บาทคุณก็ทำได้ หรืออยากได้วันละ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน ก็ทำได้ ล่าสุดนะคะ หลายๆ คนที่ทำแอป Droprich เนี่ยสามารถรับกำไรหลักหมื่นต่อวันไปแล้วค่ะ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น ต่อวันก็ยังทำได้ ทุกคนอยากทราบแล้วใช่ไหมว่าทำยังไง สร้างกำไรกับแอป Droprich ได้ด้วยวิธีง่ายๆเลยค่ะ คือแบ่งปันเพื่อนๆบอกเพื่อนๆติดตั้งแอป Droprich เหมือนกันกับเรา ตอนนี้หลายคนกำลังจะงงว่าเฮ้ยฉันจะต้องแบบบอกเพื่อนคนไหนเพื่อนฉันไม่เยอะนู่นนี่นั่นแต่เพื่อนใน Facebook ของเราเพิ่มสามารถเพิ่มเพื่อนได้ ห้าพัน คนค่ะ และก็เพื่อนใน TikTok คนในหมู่บ้านเหมือนกัน และก็เพื่อนคนที่รู้จักเราเยอะมากเลย เราไปบอกให้เพื่อนๆทั้งประเทศไทยเนี่ยแค่บอกให้ติดตั้งแอป Droprich ค่ะ ยิ่งติดตั้งแอปเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีมากๆ แค่เขาติดตั้งไม่พอนะคะ เราก็สามารถบอกเพื่อนๆได้ด้วยค่ะว่าเพื่อนๆคะมีปัญหาด้านระบบขับถ่ายไม่เข้าห้องน้ำสองวันสามวันไหม ติดตั้งแอป Droprich แล้วอย่าลืมไปรับตัวไฟเบอร์ตัวนี้นะคะ ตัวไฟเบอร์ในแอปไปกดรับเลยออกแค่ค่าจัดส่งให้บริษัท ถ้ามีปัญหาด้านระบบขับถ่ายนะคะ สามารถไปกดรับได้เลย บอกเพื่อนแบบนี้ค่ะทุกคนยิ่งติดตั้งได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี แล้วพอเพื่อนติดตั้งแอป Droprich เวลาเพื่อนไปสั่งสินค้าในแอป Droprich ทางบริษัทแบ่งกำไรให้เรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ อันเนี้ยแล้วแต่คุณสมบัติของเรานะคะ ว่าเราทำกิจกรรมกับบริษัทแล้วพิชิตคุณสมบัตินี้ได้ ได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ค่ะ เช่นเพื่อนๆช็อปสินค้ากันนะคะ ถ้าเพื่อนๆช็อปสินค้า หนึ่งพัน บาททางบริษัทจ่ายกำไรแบ่งกำไรมาให้เรา สองร้อยห้าสิบ บาทก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคน อันนี้เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เราแค่บอกเพื่อนๆติดตั้งแอป แล้วเพื่อนเราอ่ะเขาจะไปเห็นเอง ว่ามันมีสินค้าที่เกี่ยวกับหุยบำรุงเส้นผมนะ มีสินค้าที่เกี่ยวกับบำรุงดวงตานะ มีสินค้าที่เกี่ยวกับระบบขับถ่าย มีสินค้าที่เกี่ยวกับผิวลดสิวด้วยนะ ถ้าเขาไปเห็นสินค้าในแอปนะคะ มันจะมีข้อมูลรายละเอียดสินค้าทั้งหมดเลย ว่าสินค้าตัวนี้ช่วยในเรื่องอะไร ตัวนี้ช่วยในเรื่องอะไร แล้วเวลาเขาเห็นเดี๋ยวเขาตัดสินใจซื้อเองโดยที่เราไม่ต้องไปขายค่ะ ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องแพ็ค ไม่ต้องส่งเองด้วยซ้ำนะคะ ยิ่งมีเพื่อนติดตั้งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี มองภาพตามกันค่ะทุกคน ถ้ามีเพื่อนติดตั้งแอป Droprich หนึ่งพัน คนนะคะ หนึ่งพัน คน แล้วพอถึงสิ้นเดือน หรือสิ้นเดือนแหละอะถ้าบริษัทจัดโปรโมชั่นนะคะ หนึ่งแถมหนึ่ง ทางบริษัทจะ broadcast โปรโมชั่นไปที่มือถือของเพื่อนๆที่มีแอป Droprich อยู่ว่าเนี่ยโปรโมชั่นวันนี้ หนึ่งแถมหนึ่งนะ ตัวไฟเบอร์ที่ช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย แถมคอลลาเจนอีกหนึ่ง แล้วเพื่อนเห็นค่ะ เพื่อนไปกดสั่งซื้อ แต่ว่าเพื่อนเราอ่ะติดตั้งแอปพันคนนะ แต่เพื่อนไปกดสั่งซื้อแค่ ส สามร้อย คนนะคะ สามร้อย คน แล้วถ้าเพื่อนซื้อ สามร้อย คน ทางบริษัทแบ่งกำไรให้เราประมาณ สองร้อย กว่าบาทถึง สามร้อย บาทต่อ หนึ่ง คนเลยนะ เขาไปซื้อนะคะ พอกำไรเด้งมาหาเราเนี่ย สามร้อย บาททั้งหมด สามร้อย คนใช่ไหม สามร้อย ครั้ง เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่แล้วคะทุกคน จำนวนเงินเท่าไหร่ เก้าหมื่น แล้วนะคะ เก้าหมื่น แล้ว อันเนี้ยกำไรจากการทำแอป Droprich ที่ทุกคนคาดไม่ถึง แล้วอย่าลืมนะคะว่าสำหรับใครที่ให้เพื่อนๆติดตั้งแอป Droprich ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตาม ถ้าเขากดสั่งซื้อสินค้าในแอป Droprich ทุกคนไม่กดสั่งซื้อแค่สิ่งเดียวหรอกทุกคน บางทีอยากได้บำรุงดวงตาไปให้คุณพ่อ บางทีอยากได้แบบบำรุงผิวกินเอง บำรุงผิวไปฝากเพื่อนนะคะ บางทีอยากได้ตัวใหญ่อึดทนผู้ชายไปฝากแฟน ก็สามารถกดสั่งได้ในแอป Droprich ทุกครั้งที่เขาสั่งกำไรก็เด้งเข้าเราด้วย โดยที่เราไม่ต้องสต็อก เหมือนเราเป็นเจ้าของแบรนด์ในแอป Droprich ทั้งหมดเลยนะคะ ยิ่งบอกให้เพื่อนติดตั้งแค่ หนึ่งพัน คน เพื่อนซื้อแค่ สามร้อย คนในวันที่บริษัทจัดโปรโมชั่นก็ได้เยอะแล้วใช่ไหม เราจะไม่หยุดแค่นั้นแน่นอน เราจะไปมาบอกเพื่อนเพื่อนติดตั้งแอป Droprich เป็นหมื่นคนแน่นอนค่ะ เพื่อการปลดหนี้ของเรานะคะ อันนี้คือคุณสมบัตินะคะ และก็การรับกำไรจากแอป Droprich ง่ายๆค่ะ ตัวทิปทำแอป Droprich นี้นะคะทำมาหนึ่งปีนะคะ ไม่ทำอะไรอีกเลย เพราะว่ากำไรนะคะ ที่ทิปได้มาคือกำไรล้วนๆ แล้วเวลาถอนเงินนะ ถอนเงินได้แบบ real time ตอนนั้นทิปไปถอนถอนเงินอยู่อ่าโลตัส แล้วก็ถอนที่หน้าตู้ แล้วก็เดินไปช้อปปิ้งซื้อทองเลยค่ะช้อปปิ้งซื้อทองถอนปุ๊บช้อปปิ้งซื้อทองทันทีเลย เพราะว่าอะไรระบบของเขาถอนเงินแบบ real time ด้วยมันดีตรงไหน ตอนนี้เขาถอนเงินแบบ real time วันจันทร์ถึงศุกร์นะ เรา มันดีตรงที่แบบเราไม่ต้องรอเงินเดือน เข้าใจไหมคะ เราไม่ต้องรอเงินเดือน แต่ละอาทิตย์ แต่ละอาทิตย์ แต่ละอาทิตย์เนี่ย เราสามารถได้เงินจากแอป Droprich ตัวนี้เอามา support ค่าใช้จ่ายต่างๆของเรา ไม่ว่าจะเป็นค่ากิน ค่าอยู่ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าอะไรก็ได้อะอย่างน้อยๆเราสร้างรายได้กับแอป Droprich ตัวนี้ เขาก็ยังถอนเงินให้เรา เราก็สามารถถอนเงินได้ทุกวันโอเคไหมคะ อันนี้คือแอป Droprich แล้วตัวทิปเนี่ยทำมาหนึ่งปีนะคะ ทิปก็สามารถปลดหนี้ได้นะคะ ปลดหนี้รถรถได้อะค่ะ สามแสนนะคะ สามารถซื้อรถคันใหม่ได้ และก็ให้คุณพ่อกับคุณแม่หยุดทำงานจากแอปนี่แหละ มีเงินเดือนให้พ่อกับแม่ด้วย ให้พ่อกับแม่หยุดทำงานด้วย แล้วก็ ซื้อที่ดินให้กับพ่อกับแม่แล้วก็ สร้างบ้านนะคะกำลังจะสร้างบ้าน อันนี้คือสิ่งที่ทิปได้มากับแอป Droprich ซึ่งทิปเองไม่ได้เก่งเลยค่ะ ไม่ได้เก่งเลยแค่บอกเพื่อนๆติดตั้งแอป บอกเลยว่าตอนนี้ใครๆที่แบบมีปัญหาด้านการเงินแล้วขายของไม่เก่งขายของไม่เป็น ไม่ต้องไปขายค่ะทุกคนแค่บอกเพื่อนติดตั้งแอปค่ะ แล้วที่สำคัญการเริ่มต้นจากที่นี่นะคะ เราจะต้องมีโค้ดก่อน โค้ดเดียวสร้างกำไรตลอดชีวิตเหมือนที่ทิปได้มา นั่นคือโค้ดโค้ดเดียวนะคะ โค้ดเดียว ซื้อซื้อโค้ดกับแอป Droprich นะคะ โค้ดจะมีทั้งหมดอยู่สี่ราคาค่ะ โค้ดราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็มีค่ะ ซื้อโค้ดนี้ก็สามารถเริ่มต้นได้นะคะทำไมต้องซื้อโค้ด เพราะว่าถ้าเราไม่ซื้อโค้ดเวลาเราไปบอกเพื่อนติดตั้งแอปใช่ไหม เวลาเพื่อนไปช็อปสินค้าหรือไปซื้ออะไรกำไรตัวนี้ทางบริษัทจะไม่แบ่งให้เราเลย แต่ถ้าเรามีโค้ดเวลาเพื่อนนะคะ ติดตั้งแอป Droprich แล้วเพื่อนทำการลงทะเบียนสมัครเพื่อรับสินค้าทดลอง เราเอาโค้ดตัวนี้ให้เพื่อนกรอกเข้าไปด้วย แล้วทาง Droprich เขาจะรู้ว่าเนี่ยคนที่โหลดแอปคนนี้โค้ดของคนนี้นะ แล้วเวลาเขาช้อปปิ้งหรือเขาซื้ออะไรก็ตามเขาทาง Droprich เขาจะแบ่งกำไรมาให้เราทันที เพราะว่าเราได้ใส่โค้ดเราเรียบร้อยแล้ว เป็นโค้ดสร้างกำไรหรือรายได้ส่วนตัว เป็นโค้ดส่วนตัวของเราเอง โค้ดเดียวเท่านั้นสร้างกำไรได้ตลอดชีวิต ไม่ว่าทุกคนจะอยากได้กำไร สองพัน บาทต่อวัน สามพัน บาทต่อวัน ห้าร้อย บาทต่อวัน หรือวันละ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น สามหมื่น บาทก็สามารถทำได้เพียงแค่มีโค้ดโค้ดเดียวค่ะ ไม่ใช่แค่ทิปที่ทำได้นะคะ คุณยายอายุ เจ็ดสิบ ปีก็ทำได้เนาะคุณยายอายุ เจ็ดสิบ ปี คนทำงานประจำก็ทำได้ หรือคนที่กำลังว่างงานตกงานนะตอนนี้อยู่ รองานอยู่ที่บอกเลยรอไม่ได้จริงๆนะคะ เหมือนตัวทิปเองทิปก็เคยตกงานมารองานมา สาม เดือนนะคะ สาม ปีนะคะ ไม่ได้งานเลยเข้าใจไหมคะ เราจะต้อง support เรื่องค่าใช้จ่ายทุกอย่างของเรา ซึ่ง Droprich นะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทุกคนสมควรนะคะ ที่จะต้องสร้างกำไรสร้างรายได้กับแอป Droprich เพราะมันไม่เสี่ยงอะไรเลย ไม่เสี่ยงอะไรเลย เพื่อนเพื่อนคนนั้นที่ติดตั้งแอปไปช็อปอะไรเงินก็เด้งเข้าเราหมดตลอดชีวิตของเขานะคะ ตลอดชีวิตของเขา อันนี้คือแอป Droprich ที่มันดีมากๆ ซึ่งทิปเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาทำนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้ได้รับกำไรจากที่นี่เยอะมากก็เลยอยากมาแบ่งปันทุกคนว่าแอป Droprich เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากสร้างกำไรอยากปลดหนี้นะคะ แล้วอยากเรียนรู้วิธีการใช้เงิน ไม่ใช่แค่เรามีโค้ดแล้วเราจะออกไปแบบไปบอกเพื่อนติดตั้งแอปแค่คนเดียวนะ ทุกคนรู้ไหมว่าเรามีกลุ่มสอนด้วย ดรอปริชมีกลุ่มสอนด้วยค่ะทั้งหมด ห้า กลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับ Facebook นะคะ เกี่ยวกับวิธีการใช้เงิน เกี่ยวกับการโปรโมทแอปทุกอย่างมีสอนทั้งหมดเลยดรอปริชไม่ทิ้งแน่นอน ดังนั้นใครที่กำลังแย่ตอนนี้อยากปลดหนี้อยากสร้างรายได้แอปดรอปริชมีสอนทั้งหมดเลยค่ะ